สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะกะมื้อนี้สุขสันต์วันแม่เนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้แม่ๆทั้งหลาย เอฟ ซี ยายไพศรีทั้งหลายสุขผู้สุขคนที่เป็นแม่ๆเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้อแม่จ๋ากับบ่เว้าหลายยายห้างจ้าพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้าแนวทางนี้เพิ่นบอกว่าเลขหลักหน่วยข้างเทิงว่าสั้นจากแนวทางของ เอฟ ซี หนองจอกว่าสั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอ่อเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้มาสี่กับสองมาตัวใดตัวหนึ่งหลักหน่วยว่าสั้นมาสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้สิบหกสิงหาเพิ่นว่าแนวนี้ล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าสามกับสี่เด่นสาม สามมาหลักหน่วยข้างเทิงว่าสั้นพี่น้องกับผู้ใดได้ตัวดีก็จวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะเนาะค่ะบ่ศูนย์สามก็สิเป็นหนึ่งสามคือของเอ่อคุณพี่สมชาติเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบุญเด่นบนศูนย์ว่าสั้นจากแนวทางของอาจารย์นมเมืองพลานชัยว่าสั้นอาจารย์นมเมืองพลานชัยอยู่อำเภอใดเนาะอยู่อำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลคือยายไพศรีบ่เนาะจ้าเพิ่นบอกว่าสิบหกสิงหาหกหาเด่นข้างเทิงศูนย์ว่าสั้นเนาะค่ะเนาะวิ่งศูนย์บนว่าสั้นสองศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์เน้นๆแปดศูนย์กับเก้าศูนย์ว่าสั้นเนาะค่ะสามตัวเพิ่นก็เก้าสองศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ เก้าแปดศูนย์และเก้าแปดห้าอันนี้คือแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองพลานชัยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขซ่องว่าสั้นจ้าเพิ่นว่าเซียนอัศนีลึกลับว่าสั้นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะเลขซ่องของเพิ่นเพิ่นบอกว่าสิบหกสิงหาฟันบนล่างแปดว่าสั้นเนาะค่ะสี่สองแปด เจ็ดสามแปดตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะกับบ่เบิ่งเพิ่นจับคู่สองตัวกับแปดสาม แปดเจ็ด สี่สอง สี่เจ็ดเน้นเน้นชุดเน้นชุดตัดสามแปด แปดห้ากับแปดศูนย์เท่านั้นพี่น้องคะแคปหน้าจอจวดจาดฝาดเบิ่มเบยเด้อพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเจนกบารมีมหาเฮงอันนี้น่าจะเป็นเลขฝันเพิ่นเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของเจนกมหาเฮงเนาะค่ะสองเก้ากับสองหกว่าสั้นจ้าพี่น้องจ้าเม็ดเดียวเน้นๆเน้นๆก็คือสองเก้าเก้าสองว่าสั้นเนาะจากแนวทางของเจนกมหาเฮงเนาะค่ะผู้ใดรอตำราของเอ็ดรัชนกรอก่อนเนาะค่ะเพิ่นยังบ่ทันได้ลงมาเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของป่ามานี่เนาะค่ะป่ามานี่เพิ่นบอกว่าเลขตารางป่ามานี่กับเขาดีเด้อพี่น้องบ่มาสามตัวกับมาสองตัวเนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าสามเจ็ดสี่ศูนย์แปดหกจวดจาดลองเบิ่งค่ะพี่น้องคะจากแนวทางของป้ามานีว่าซั่นแนวทางของแอรัชนกอยู่นี่ก็มีเนาะค่ะพี่น้องสองตัวเนาะสองตัวบนเน้นๆของเพิ่นมีเลยจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบ่ห้องบ่หูว่าซ่านบ่ล่องบ่รู้ว่าสั้นข้างเทิงคือสามแปดเจ็ดสามแปดข้างล่างหกเก้าไม่ลองไม่รู้ว่าสั้นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลข บนกันล่างแล้วก็เลขบนกันล่างมาสองใบเนาะค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งจ้า งวดที่แล้วบนกันล่างว่าสั้นสามกับสี่ว่าสั้นมาสี่ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะค่ะงวดนี้เก้ากับศูนย์ว่าสั่นเนาะจ้าเนาะงวดที่แล้วบนกันล่างคือกันอีกใบหนึ่งเก้ากับศูนย์มาเก้าข้างเทิงเนาะค่ะอันนี้ห้ากับหกว่าสั่นพี่น้องจ้าลองจวดจาดจับใส่กันเบิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะกับพิจารณาเป็นแนวทางได้คันได้ไล่สดได้ไปสิกสิจับให้เบิงอยู่เนาะค่ะเพราะว่าคันคันไล่สดก็มีเวลาได้เว้ากันโดนนะจับให้เบิงกันโดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าคันอัดคลิปมันก็บ่ได้หลายนาทีเนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดใบหอมเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าสามตัวบนคือหกสามศูนย์ หกสามห้า สองสามศูนย์ สองสามห้าเนาะค่ะข้างล่างแปดหนึ่ง สองหนึ่ง สองเจ็ดและสี่เจ็ดอันนี้แล้วก็ชุดวัดดวงเพิ่นเนาะค่ะเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าข้างล่างคือห้าหนึ่ง ห้าสามและห้าเจ็ดนี่นี่นี่คือแนวทางของแอดใบหอมเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหลักร้อยกับหลักหน่วย หลักสิบยังบ่มาพี่น้องว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วหลักร้อยของแอดน้ำพุเพิ่นให้มาหาเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้หลักร้อยให้หนึ่งว่าซั่นจ้าหลักหน่วยงวดที่แล้วให้สี่งวดนี้ให้แปดพี่น้องเอ้ยหลักสิบเฮาสิไปหาอยู่ไสเพิ่นยังบ่ทันได้ลงมาเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของแอดน้ำพุเนาะร้อยบนและหน่วยบนว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะค่ะเนาะลุงนินสายซิ่งแบบเกียนผู้ใดล้อเนาะค่ะเนาะเลขแลนเลขสองโตเพิ่นเนาะค่ะเนาะแนวทางของลุงนินเนาะจ้ะวิ่งบนล่างหนึ่งว่าสั่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็สองโตบนล่างเพิ่นบอกว่าสามหนึ่งเน้นๆเด้อว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นมีสามหนึ่งกับสามสองแต่เพิ่นฟันล่างโตเดียวคือสามหนึ่งเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของลุงนินข้างบนสองสี่ข้างล่างสามหนึ่งกับสามสองแต่ว่าเพิ่นเน้นตัวเดียวคือสามหนึ่งเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของลุงนินเข้าทางยายไพศรีเลยพี่น้องเอ้ยขันมาสามหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะวันเกิดลูกสาวพรุ่งนี้เป็นวันเกิดสิบสามสิงหาเป็นวันเกิดของลูกสาวเนาะค่ะเนาะเกิดวันที่สิบสามสิงหาแต่ว่าเลขเพิ่นวันเกิดเพิ่นมักมาสามหนึ่งบ่มักมาวันที่สิบสามเนาะค่ะเนาะกะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเอ่อรุ่นปลดหนี้ว่าซั่นงวดที่แล้วมาเก้าหนึ่งสี่ว่าซั่นเพิ่นเข้าหนึ่งสี่กับเก้าสี่เนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งสามห้าเนาะจ้าก็แล้วก็หนึ่งศูนย์ห้า สามห้าสามหนึ่งสามศูนย์จวดจาดลองเบิงค่ะพี่น้องเลขปลดหนี้ว่าซั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดเหนือมาแล้วเนาะค่ะผู้ใดรอแนวทางแอดเหนือเพื่อนบอกว่าออกอากาศงวดนี้เป็นงวดแรกเด้อว่าสั่นสูตรนี้มางวดนี้เป็นงวดแรกเนาะจ้าพี่น้อง หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองแปดหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสี่แปดจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของแอดเหนือคนขมังเลขว่าสั่นเนาะจ้าผู้ใดรอแนวทางแต่ว่าสองตัวยังบ่มาเนาะจ้าสองตัวและสามตัวสองตัวตัวเขียนยังบ่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดปัญญาเลขคำนวณเนาะค่ะงวดที่แล้วเด่นห้ากับแปด ว่าสันจ้าพี่น้องนั่นเห็นบ่อย่าไปเสียมามือผิดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าทดลองสูตรสามตัวหมุนสี่เทื่อสามตัวท้ายเอ่อเลขสามตัวหมุนสี่ครั้งอะเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของแอดรัชนกเด้อพี่น้องเพิ่นว่างวดนี้ลองเบิ่งเป็นงวดแรกว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า แปดแปดสองพี่น้องมักตัวใดกระจวดจาดกันมักน้ำเพิ่นจวดเลยเนาะค่ะพี่น้องเอ่อสามตัวหลังว่าซั่นเพิ่นว่าสามตัวหลังเด้พี่น้องบ่แม่นสามตัวหน้าเนาะสามตัวหลังแปดแปดสองว่าซั่นกระจวดจาดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเบิ่งเลขเบิ่งเลขสามตัวท้ายแล้วมาเบิ่งเลขดับเพิ่นว่าดับบนว่าซั่นจ้าดับหลักหน่วยเนาะค่ะพี่น้อง ดับเก้าเพิ่นบอกว่าเก้ามีสิทธิ์งวดนี้เก้ามีสิทธิ์มาได้แค่หลักร้อยว่าซั่นเนาะจ้าแอดรัชนกเพิ่นว่าเนาะ บนงวดนี้เก้ามีสิทธิ์มาได้แค่หลักร้อยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธีรพัฒน์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเลขเด่นบนเพิ่นเนาะค่ะงวดที่แล้ว ห้าหกสี่มาหากับสี่เนาะจ้ะงวดนี้ห้ากับหกมาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเออ ลองเบิ่งค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า วิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้าเอ่อเก้าสามเก้าสองและเก้าห้าว่าซั่นวิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าบนบ่ล่างมาบนก็ได้ว่าล่างก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมยศหรือว่าถนนสายบางนาตราดและอาจารย์วิมลพวงน้อยเนาะค่ะเนาะ อาจารย์สมยศเพิ่นบอกว่า สามตัว เก้าเจ็ดสอง เก้าหนึ่งหก สามศูนย์เจ็ดว่าสั่นสองตัวก็คือหาหนึ่งเจ็ดศูนย์และหาสองเน้นๆคือหาหนึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้สองตัวนี้เป็นแนวทางลางอย่างเดียวเนาะอาจารย์สมยศเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสรุปบนของไอวิมลพวงหน่อยเนาะจ้ะหก เอ่อหกเจ็ดหก สองตัวเจ็ดหกข้างล่างสามเก้า เก้าสามเน้นสามเก้าจากแนวทางของอาจารย์วิมลพวงน้อยและอาจารย์สมยศถนนสายบางนาตราดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางสิบหน่วยบนของแอดแอมเนาะค่ะเนาะสิบหน่วยบนของแอดแอมเพิ่นบอกว่าศูนย์กับแปดมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นยายไปซีอยากจะบอกเนาะจ้าบ่อยากให้ล่อเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดได้ยิน คลิปนี้ยายไปซีสิบอกหลักหน่วยของแอดรัชนกคือหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็บ่อยากเอาของเพิ่นลงมาเนาะจ้าเพราะว่าเลขหลุดเพิ่นหลุดมาเนาะผู้ใดเห็นก็โชคดีไปแต่ว่ารอเพิ่นสรุปให้มาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคุณแผนแปดริ้วว่าสั่นเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะเพิ่นบอกว่าวิ่งรูดหนึ่ง กับเจ็ดบนลางว่าสั่นฟันหนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดเมื่อคืนยายไปสีฟันว่าเดี๋ยวเอาขีนขากมาเห็ดเหล็กพี่น้องได้แปดแปดกับสามสามเห็นชัดชัดสะดุ้งตื่นลูกสาวมาปลุกพอดีพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเกฟองเบียร์เนาะค่ะเนาะเลขวิ่งเพิ่นเด่นเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นวิ่งเก่าก็มาเก่าแต่ว่าเลขจับเพิ่นบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เม็ดเดียวเกฟองเบียร์บอกแปดว่าสั่นเนาะจ้าแปดศูนย์ แปดสาม แปดห้าเม็ดเดียวแปดหก สามตัวคือเจ็ดแปดหกจากแนวทางเกฟองเบียร์เนาะค่ะเนาะ คันของปลอมขอตรวจขออภัยหลายๆเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นออกมามีอีกใบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดเอ่อชุดกันลางว่าสั่นพี่น้องถ้าบ่มาตัวหนึ่งก็สิมาตัวนี้ละหกหนึ่งนี่ละว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดชายกูลเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าทำมาใหม่เพิ่งทำเพิ่งเสร็จชุดนี้ เลขหน่อยว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าหนึ่งสี่เพิ่นได้มาสี่คู่งวดนี้ศูนย์เก้า ศูนย์สาม หนึ่งเก้าและหนึ่งสามเลขลางของแอดชายกูลว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้ากับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไปซีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจะได้ที่ยายไปซีว่าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะยายไปซีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไปซีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า